เอ้า แม่การดาวสี จะไปไหนน่ะ
ท่านย่า หม่อมฉันขออนุญาตไปเยี่ยมน้องนีที่โรงพยาบาลนะเพคะ
มัวแต่ห่วงคนโน้นคนนี้ แล้วตัวเองล่ะหายดีแล้วเหรอ
ดิฉันดีขึ้นมากแล้วค่ะคุณแม่ อยากจะไปเยี่ยมน้องนีสักหน่อย ไม่รู้ป่านนี้แกจะเป็นยังไงบ้าง
เอาเถอะ จะไปก็ไปนะ แต่ต้องรีบกลับ ให้ทองดีขับรถไปส่งกันแล้วกัน ย่าไม่อยากให้เธอน่ะ นั่งรถรับจ้าง
ขอบพระทัยเพคะท่านย่า
เดี๋ยวผมพาไปเองครับ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะคุณทิติ ดิฉันไปกับทองดีได้ค่ะ คุณทิติเพิ่งจะกลับมาจากที่ทำงานเหนื่อยๆเนี่ย จะได้พักบ้างนะคะ
ไม่อะ ผมเป็นห่วงคุณ คุณรู้ไหม ผมไม่อยากให้คุณคลาดสายตาผมเลยแม้แต่วินาทีเดียวเลยนะ ขอตัวนะครับ
คุณกานดามณี คุณลองพยายามนึกดูนะครับว่าคุณจำอะไรเกี่ยวกับตัวเองได้บ้างครับ คุณกานดามณี คุณจำอะไรได้บ้างครับ
น้องนี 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 คุณหมอคะ น้องนีแกเป็นอะไรคะ
เรากำลังพยายามช่วยคุณกานดามณีรื้อฟื้นความทรงจำครับ
น้องนีอย่านะอย่าทำน้องนี คุณหมอคะ น้องนีแกผ่านอะไรมาเยอะ คุณหมออย่าเพิ่งคาดคั้นให้แกนึกถึงเรื่องร้ายๆที่ผ่านมาเลยนะคะ
คิดถึงแต่เธอ ที่เจอเมื่อก่อนแววตาคู่เดิม ที่เคยหวานอ่อน แต่ในวันนี้เธอคนนั้นไปอยู่ที่ใดทุกวินาที มีแต่ความเคว้งคว้างไม่รู้เป็นไง เมื่อวันที่ไกล ห่าง